สวัสดีครับ พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับ ธานินท์ กาแฟสะเดิด หรือว่าพี่ธนินท์บ้านกกแคครับ มาพบกันเดิมครับพี่น้องกับรายการกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ดำเนินรายการโดยพี่ธนินท์บ้านกกแคนะครับ นี่คือปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็ยังมาสะเดิด มาเที่ยวพักผ่อนอยู่กรุงเทพฯ อยู่นะครับ หลังจากที่กลับมาจากราชบุรี นอนพักต่อที่บ้านพี่สาวกับพี่เขยนะครับ เช้ามาดื่มกาแฟกันเถิดหนา ชีวิตชีวาจะได้สดใสนะครับ โอ้ มื้อคืนนี่กลับมาพี่น้อง ฝนตกอยู่กรุงเทพฯ ครับ ตกแฮงเติบครับ ทางใดฝนตกแน่นอ เมื่อวานนี่พี่น้อง เว้าเรื่องเมื่อวานครับ เมื่อวานนี่ก็วันเด็กผ่านไปนะครับ เด็กน้อยได้ของขวัญกันหลาย ผู้ใหญ่ก็ได้เมากันหลายครับ <laughs> อาศัยเครื่องเสียงเขาเจ้าจัดงานวันเด็ก โอ้ย พากันม่วนกุ๊บครับพี่น้อง ได้จังหวะ อาศัยเด็กน้อยมีความสุข ผู้ใหญ่ก็มีความสุขไปนำครับ เครื่องเสียงดังแฮง ผู้ใหญ่ก็ถูกใจ โอ้ย ฝนตกได้เมื่อวานครับพี่น้อง พยากรณ์อากาศแม่นมากนะครับ มื้อนี้ก็คงจะเดินทางกลับแล้วครับ มาสองมื้อแล้วครับพี่น้อง คิดฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ ย้านต้นไม้มีคนหดให้ <laughs> บอกเขาเจ้าเพื่อนบ้านหดให้อยู่นะครับพี่น้อง โอ้ ตาเป็นมัวๆ อ๋อ มันมัวกับแว่นตาตัวบ่เลย อันนี้ครับเป็นเสียงพิณยาวๆ สไตล์พี่ธานินท์ กาแฟสะเดิด หรือธานินท์บ้านกกแคนะครับ จักหน่อยก่อนนะครับ กินข้าว ข้าวงายบ่ แล้วก็คงจะเดินทางกันไปต่อที่ไหนเอ่ย บ้านช่องห้องนอนหมดแล้วครับพี่น้อง บางแสน บางแสน ยาวต่อบางแสนครับ การเดินทาง มีโอกาส บ่ได้ใช้หยังมากมายแล้วครับพี่น้อง ไปเที่ยว ว่าแต่มีคนเติมน้ำมันรถให้ ไปหากินข้าวนำโรงทานก็ได้ <laughs> โอ้ ไปโรงทานก็บ่ได้หยังมอบให้เพิ่นดอกครับ มีแต่ปลาร้าแซ่บปากแดงกับกาแฟสะเดิดนะครับ มอบสิ่งที่เรามี บ่ได้ไปหาซื้ออย่างอื่นครับ เอาสิ่งที่มีมอบเป็นโรงทานได้คือกันครับพี่น้อง <laughs> พอได้กินแซ่บนอนอุ่น โอ้ เสียงนกฮ้อง บรรยากาศมื้อนี้ครับ รู้สึกว่าสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้อง ทางลางหม่องทางจังหวัดก็ เขาเรียกว่าหมอกลง หมอกหนาแน่นนะครับ เพราะว่าฝนมันตก สะลงมากับดินที่เคยแห้งๆ ร้อนๆ อยู่ วันนี้ก็ความชื้นขึ้นมานะครับ ทำให้มีหมอกหนาแน่นนะครับ การขับรถก็พี่น้องก็ระมัดระวังนะครับ ก่อนเดินทางก็เช็ดกระจกให้มันดี พอขึ้นไปแล้วมามืดแท้ เพราะว่า <laughs> นะครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันไป จั่งใดมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งนะครับ เมื่อวานวันเด็ก มื้อนี้เป็นวันผู้ใหญ่ซะเนาะ ผู้ใหญ่อยากไปหาซื้อกินเองเด้อ ไปหาขอเด็กน้อยบ่ได้เด้อ <laughs> นะครับ เป็นไปมา เป็นไปมา เป็นไปมาจั่งซั้นล่ะ โอ้ มากพอ น้ำร้อนจักแก้วคือดีแท้ หนึ่งกล่องมีอยู่ 15 ซอง สมุนไพร 25 ชนิด สามารถโทรติดต่อมาสอบถามได้นะครับพี่น้องเด้อ 0865884928 ครับ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้ก็หนึ่งแพ็คมีอยู่ 12 ขวดนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ครับ 0865884928 กับกาแฟสะเดิด น้ำปลาร้าแซ่บปากแดง โอ้ ดูหลายก็จำความบ่ได้ เอาน้ำจักหน่อยแนวละ คอแห้งไหม เว้าหลายก็เจ็บคอพี่น้อง ขอน้ำเขาเจ้า <laughs> เอาจั่งใดก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ธานินท์ กาแฟสะเดิดนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่องน้อยๆ รักน้อยๆ แต่ให้นานๆ นะครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดื่มน้ำจักหน่อยพี่น้อง ประมาทคอ <laughs> เอ้ย สดชื่น มื้อนี้เขาเจ้าสิฆ่าหมูบ่ <laughs> สดชื่น สดชื่นครับพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันไปครับ เอา สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้นำครับ ปลาร้าแซ่บปากแดง กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ฝากช่องยูทูบธานินท์ กาแฟสะเดิดนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่บางแค เลียบคลองระวีพัฒนาครับ หมู่บ้านฉัตรชัยเสริมโชคนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ